สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาชวนคุย ในประเด็น ที่มีชื่อว่า จะใช้เวลา เท่าไหร่ ในการบวงสรวง ถึงจะดี นะ เพราะว่าถ้าหากว่า เราได้ดู เราได้เห็น ผู้ที่ ไปทำพิธีในการบวงสรวง ในงานต่างๆตามสถานที่ต่างๆนั้น เราก็อาจจะ ทราบว่า บางครั้งก็ ใช้เวลานานมากนะ บางครั้งก็ใช้เวลาไม่นานนะ ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะ ถึงจะพอดีหรือจะดีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะในเรื่องนี้แล้วก็ ลองมา วิเคราะห์เจาะกันไปดูซิว่า คำตอบนะควรจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามา พิจารณาในเรื่องระยะเวลาในการ ทำพิธีบวงสรวงว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะถึงจะดี ก็คิดว่า ไม่น่าจะมีคำตอบที่เป็นเบ็ดเสร็จอะไร นะ เพียงแต่ว่า ในแต่ละ งานบวงสรวงนะ ในแต่ละที่ นะบริบทอาจจะแตกต่างกันไป นะ เพราะฉะนั้นต้องมีการวิเคราะห์นะ หรือมีการพิจารณาตามวาระนะ ตามแต่ละงานแต่ละงานไปตามแต่บริบทไป <coughs> ถ้าหากว่าเป็นการบวงสรวงที่ทางเจ้าภาพเอง นะทาง พ่อพราหมณ์เองนะ หรือว่าผู้ร่วมงานเองทั้งหมดที่มาเนี่ย สามารถที่จะเรียกว่า ไม่มี ปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้อง ก็คือว่าสามารถที่จะอยู่ร่วมงานกันได้มี เจตนา นะมีความตั้งใจในการที่จะมาร่วมพิธี ตรงจุดนี้ก็ ก็จะเป็นประเด็นหลักใหญ่เลยนะที่คิดว่า สามารถที่จะ จัดการบริหาร ระยะเวลาให้มัน ได้ตามที่เราปรารถนาได้ นะ เพราะฉะนั้นจะเอาสั้นเอายาวก็ ก็คุยกันได้นะจะเอาประมาณไหน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ผมก็คิดว่าจะต้องมีการพูดคุยกัน ทั้งสองฝ่ายนะนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพหลักเองหรือว่าตัวเจ้าพิธีเองต้องคุยกัน ว่าการบวงสรวง ในวันนั้นนะครับมันจะมี กิจกรรมอะไรบ้างนะมาสอดแทรกไหมมีขั้นตอนอื่นๆมาเพิ่มเติมขึ้นมาไหม เพราะว่าในแต่ละกิจกรรมนะหรือว่าแต่ละงานนั้น นะครับ อาจจะมีตัวสอดแทรกที่ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ เราต้องมีการ จัดการในเรื่องของเวลาบริหารเวลาให้มันลงตัว นะถ้าหากว่าเวลาไม่ลงตัว กับกิจกรรมกับคนที่เกี่ยวข้อง นะแทนที่ว่า ในวันนั้นจะได้บุญได้กุศลได้สิริมงคล นะแต่ถ้าหากว่ากลับกลายเป็นว่าพิธีการในวันนั้นทำให้ผู้คนทั้งหลาย รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่พอใจรู้สึกที่ว่าไม่ สบอารมณ์หรือว่าไม่ได้อารมณ์ไม่เป็นไปตาม เจตนา นะที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ย ตั้งใจตั้งเจตนาที่ดีเอาไว้แต่สุดท้ายปรากฏว่าการบวงสรวงในวันนั้นกลับกลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่า เมื่อไปร่วมฟังร่วมรับรู้รับเห็นแล้วกลายเป็นไม่พึงพอใจหรือทำให้จิตใจไม่ดีเกิดความขุ่นมัวอะไรประมาณนี้นะ นะถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ามันมันไม่น่าจะดีแล้วล่ะนะพูดกันแบบ แบบกันตรงๆเนี่ย นะแต่ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมันเหมาะเจาะนะ อ่ามันดูดีนะทั้งผู้ฟังทั้งเจ้าพิธีเองทั้งเจ้าภาพเองผู้มาร่วมงาน เองก็รู้สึกโอ้วันนั้นมีการบวงสรวงที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเข้มขลัง ทรงพลังนะ เรียบง่ายแต่ทรงพลังก็มีนะเรียบง่ายแต่ทรงพลังเนี่ยตรงนี้สำคัญมากนะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้คือตัวที่จะมา บริหารหรือว่า ในการที่จะมาวางแผนว่าเราจะควรจะใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่ นะ นี่คือถ้าหากว่าสามารถบริหารจัดการได้ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะวางแผนให้ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่า ไม่มีการพูดคุยกันให้ชัดเจนเนี่ย พอเวลา ไปทำพิธีก็อาจจะเกิดความคลุกคลักขึ้นมาได้ นะ เจ้าพิธีเองสมมติว่าเจ้าพิธีเตรียมไปอย่างเยอะเลยนะ เตรียมไปอย่างเยอะนะแต่ว่าพอไปถึงหน้างานจริง อาจจะไม่ได้ใช้เยอะก็ได้ นะครับเพราะว่ามันมี เวลาจำกัดอะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เป็นประธานหรือผู้ ที่เกี่ยวข้องคนสำคัญสำคัญเนี่ย นะครับบางครั้งท่านมีภารกิจมาก นะไม่ สามารถที่จะ มาอยู่ร่วมงาน ตลอดการบวงสรวงกับเราได้เนี่ยนะ หรือยังไม่ถึงขั้นตอนของ ท่านในการที่จะมาร่วมพิธีได้ง่ายๆ นะครับแต่ว่าเจ้าพิธีนี่โอ้โหเตรียมไว้เยอะ <coughs> นะเตรียมไว้เยอะไล่ยาวไป นะ แต่ทำสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้ที่ บุคคลสำคัญผู้เป็นประธานเนี่ย นะครับนั่งรอรอนานเพราะว่ามีภารกิจ ที่จะไปที่อื่นด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับก็อาจจะทำให้จิตใจของผู้เป็นประธานผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายอาจจะจิตใจอาจจะไม่ไม่เป็นสมาธิและอาจจะไม่เป็นบุญแล้วอาจจะเกิดความ เหมือนกับว่า รู้สึก วุ่นวายใจนะครับ พอเวลา มาร่วมพิธีมา ทำกิจกรรมในส่วนที่ท่านรับผิดชอบท่านก็อาจจะมีสมาธิที่ไม่ดีมีจิตใจที่ไม่ดีนะฮะ นะในส่วนนี้ก็ถือว่ามีมีส่วนเหมือนกัน <coughs> นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ อันนี้ก็คือในเรื่องของถ้าหากว่าไม่มีการพูดคุยกันให้ชัดเจน ถึงเรื่องของขั้นตอนพิธีการระยะเวลานะก็ก็อาจจะเกิดความ คลุกคลักในเรื่องนี้ได้นะถือว่าเป็นอุปสรรคขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับจะสั้นจะยาวจะใช้ระยะเวลาอะไรเท่าไหร่อย่างที่ผมได้เล่าก็คือว่าจะต้องมีการ พูดคุยกันให้ให้ชัดเจน ว่า ระยะเวลา เลิกเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วก็สิ้นสุดเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้เป็นเจ้าพิธีรับทราบข้อมูลอย่างนี้แล้วเจ้าพิธีเองก็ต้องต้องมาวิเคราะห์ในเรื่องของ เนื้อหาของตัวเองนะในการที่จะ เตรียม ทำพิธี จากการที่เตรียมไว้เยอะๆมากๆก็อาจจะตัดสั้นลงมานะให้มันสั้นลงมานะครับเพื่อให้อยู่ในระยะเวลาที่กำหนด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้คนทั้งหลายได้รับทราบว่าระยะเวลา พร้อมกับขั้นตอนกิจกรรมหนึ่ง สอง สามมีอะไรบ้าง นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับทุกคนก็รับทราบนะเขาก็มีความคาดหวัง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะน่าจะเป็นไปตามขั้นตอนพิธีการนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานทางราชการด้วยแล้วนี่ยิ่งยิ่งต้องให้ความสำคัญ ในเรื่อง เวลาหรือขั้นตอนตามกำหนดการต่างๆนะครับให้มากที่สุดนะถ้าคลาดเคลื่อนก็ก็ขอให้มันคลาดเคลื่อนไม่มากนะครับแต่ถ้าหากว่ายืดเยื้อหรือไม่เป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็ อาจจะเกิดปัญหายุ่งยากนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง นะ มันก็อาจจะทำให้บรรยากาศไม่ดีก็ได้นะครับความเป็นสิริมงคลจาก เต็มร้อยมันก็จะถูกลดทอนลงมานะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าต้องคุยกันให้ดีๆนะครับ ประการต่อมาก็คือว่า เมื่อเราทราบว่าเรามีระยะเวลาเท่านี้นะครับ พ่อพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าพิธีเองนะครับต้องมีการ บริหารจัดการกิจกรรมอย่างที่ว่า นะครับให้เป็นไปตามนั้น ว่าจะเอามีบทอะไรบ้างอะไรบ้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับว่า ในประเด็นที่สำคัญสำคัญเนี่ยควรควรจะมีเอาไว้ นะครับประเด็นสำคัญสำคัญควรจะมีเอาไว้ นะครับหรือว่ามีขั้นตอนที่สำคัญควรมีเอาไว้ นะครับอย่างเช่นว่า ขั้นตอนเนี่ยของการไหว้ครูเนี่ย การทำพิธีต่างๆต้องมีการไหว้ครูเพราะการไหว้ครูเนี่ยถือว่าเป็น บาทฐานแรกในเรื่องของ การเข้าสู่พิธีการที่สำคัญ นะ เพราะว่าคำว่าครูนี่ก็คือว่าก็คือผู้ที่ ประสิทธิ์ประสาท ความรู้หรือศาสตร์ นะในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของพิธีกรรมของเรา นะครับผู้ที่ ทำมาก่อนเรารู้มาก่อนเรา มีประสบการณ์มาก่อนเราคนที่ถ่ายทอดเราก็ถือว่าเป็นครูเพราะฉะนั้นเราก็ จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการไหว้ครูแต่ว่าการไหว้จะไหว้สั้นไหว้ยาวขนาดไหนก็ก็สุดแล้วแต่การที่เราจะไป วิเคราะห์หรือบริหารจัดการไปนะครับแต่ว่าให้มีนะ ประการที่สองนี่ก็คือว่า <coughs> ทำน้ำมนต์เนี่ยนะ ทำน้ำมนต์นี่ จะมีหรือไม่มีนะแต่ถ้ามีก็จะสั้นจะยาวอย่างไรก็สุดแล้วแต่อย่างที่ว่า นะครับ หรือว่ามีน้ำมนต์แล้วนะ จากที่พระสงฆ์ท่านทำเอาไว้นะครับก็อาจจะ เอาน้ำมนต์ของพระสงฆ์มาแล้วก็เพิ่มเติมเรานิดหน่อยเข้าไปเพื่อไม่ให้ ใช้เวลา นานก็ได้นะครับนี่ก็ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ควรพิจารณา ประการต่อมาก็คือว่าเมื่อเราจะ เข้าสู่พิธีการจริงๆแล้วนะครับเราอาศัย บารมีนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับที่พึ่งอันประเสริฐของเราถ้าเป็นศาสนาพุทธก็พระพุทธนะพระธรรมพระสงฆ์นะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ นะครับต่อจากนั้นมาก็เป็นเรื่องขององค์เทพเทวาครูอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ ก็เรียกว่าเป็นการ ถ้าเป็นนี่ก็คือว่าจะต้องมีการ สรรเสริญมีการปลุกมีการเคารพ นะเพื่อที่จะให้จิตใจของเราผู้เป็นเจ้าพิธี นะครับได้น้อมเอาพลัง นะของครูบาอาจารย์ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเข้ามาสู่กายนะ มาสู่วาจาสู่ใจของเรา นะ เรียกว่ามามาเป็นพลังพลังทิพย์พลังอันวิเศษ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะพูดจะหยิบจะจับอะไร นะครับหรือจะกล่าววาจาองค์การอะไร ก็ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ นะ จิตใจของเราเมื่อได้น้อมเอา ความศักดิ์สิทธิ์ นะ หรือว่าองค์คุณต่างๆของแต่ละครูบาอาจารย์หรือแต่ละองค์เทพ การที่เราได้สรรเสริญหรือว่าบทบรรยายบทเคารพครูนั้นก็เป็นการทำให้จิตใจของเรานั้นได้ เกิด พลังเกิดจินตนาการ นะ ได้มีเจตนานะครับอยากจะให้ พิธีกรรมนี้ นะครับเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ ในด้านใด นะ ก็อยู่ในบทสรรเสริญ ครูหรือว่าบทเคารพครูต่างๆที่เราได้บรรยายมา เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีการ สรรเสริญ กล่าวบรรยายอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าหากว่า เราสามารถมีสติ รู้ความหมาย นะในทุกคำทุกบททุกตอนทุกบรรทัดที่เราได้กล่าวออกไปนั้นนะ ก็ยิ่งจะเกิดพลัง นะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ นะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งเลย นะครับ เราจะต้องมีการเคารพครูหรือว่าสรรเสริญครู บูชาครู นะในจุดนี้ก็คือเป็นการสรรเสริญองค์คุณต่างๆนะครับเพื่อ ให้เกิด เจตนาที่ถูกต้องที่ดีที่งามที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีโชคมีลาภอะไรก็ว่าไปนะครับมันอยู่ในบทเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการ ได้น้อมระลึกเอาพลังเอาความหมายต่างๆเอาสิ่งเหล่านี้มาอยู่ในจิตใจของผู้เป็นเจ้าพิธีก็ดี นะครับเจ้าพิธี ในความหมายก็คือว่าเป็นผู้ที่เป็นตัวแทน นะของผู้คนทั้งหลายของเจ้าภาพของคนที่มาร่วมงาน นะครับหรือเป็นตัวแทนขององค์เทพเทวาทั้งหลาย นะครับที่เรียกว่าเป็นองค์การ ที่กล่าวออกไปองค์การนั้นมันก็จะต้องให้มันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับดังที่ได้กล่าว เป็นองค์การของแต่ละองค์แต่ละองค์ไป เช่นนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าพิธี จะต้องมีสติ ดีมีสมาธิที่มั่นคง นะมีสมาธิที่ เรียกว่าตั้งมั่นอย่างดี นะครับนอกจากนั้นยังไม่พอ หากรู้ความหมายด้วยแล้วนะลึกซึ้งในความหมายบวกกับจินตนาการ นะทุกคำพูดทุกคำทุกประโยคทุกวรรคที่ออกไป ล้วนแล้วแต่เข้าใจความหมายล้วนแล้วแต่เห็นภาพสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น นะก็ยิ่งจะทำให้ เกิดความขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาจริง นะครับนอกจากนั้นแล้ว ผู้คนทั้งหลายนะครับที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับล้วนแล้วแต่มีพลังจิตเช่นเดียวกัน เมื่อทุกคนน้อมนำ นะครับพลังจิตของตนเองรวมกันเป็นหนึ่งแล้วเป็นไปตามองค์การเป็นไปตามความหมายแล้วยิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็มีความสำคัญว่าจะต้องมี การกล่าวสรรเสริญและบูชาเคารพครูในตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย นะครับ ขั้นตอนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าการเชิญแขกนะ แขกในที่นี้หมายถึงว่าแขกที่เป็นองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะการบวงสรวง หมายถึงว่าการ ที่เราได้เชิญองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมารับเอาสิ่งของที่เรา จะได้ถวายให้ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการอัญเชิญองค์เทพเทวา นะครับแต่ว่าจะเชิญมากเชิญน้อยเชิญมีกี่บทอะไรบ้างก็ ก็พิจารณาตามเวลาดังที่กล่าวมานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อเชิญมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการ ถวาย นะ มีการถวาย เครื่องเซ่นสังเวยหรือเครื่องบวงสรวงทั้งหลายนั่นแหละนะครับ และที่สำคัญอีกก่อนที่จะก่อนที่จะถวายนั้นน่ะ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่างานนั้นเป็นงานบวงสรวงอะไร นะอะไรเป็นปฐมเหตุของการบวงสรวงเป็นต้นเหตุของการบวงสรวง นะครับเป็นบวงสรวงพญานาคใช่ไหม อ่าพญานาคนั้นคือพญานาคอะไรล่ะ พญานาคปู่ศรีสุโธหรือเปล่าหรือปู่อือลือหรือปู่ภุชงค์นาคราช นะหรือปู่สัตตนาคราช นะหรือเป็นองค์ในสถานที่ใดตรงนั้นก็จะต้องมีการกล่าวขึ้นมาอีก นะครับก่อนที่จะถวายนะก็มีการกล่าวขึ้นมาอีกเหมือนกับว่าอัญเชิญเข้ามา หรือเป็นการประกาศให้ทราบว่า ประกาศให้ผู้คนทั้งหลายหรือองค์เทพเทวาทั้งหลายที่เป็นแขก ที่เราได้อัญเชิญมานะครับ ให้มา เนื่องในงานของ บวงสรวง ปู่นาคราชองค์นี้องค์นี้ หรือปู่เวสสุวรรณ หรือองค์อินทร์องค์พรหม ที่ เราได้ เรียกว่าบวงสรวงในในวันนั้นนะให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คือว่าเป็นองค์หลักนะมีการเชิญองค์หลัก มาด้วย นะครับมาแล้วก็มีการบูชามีการสรรเสริญ คุณท่าน นะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่า จะต้องมีการยก องค์หลักขึ้นมาให้ชัดเจนให้ทราบนะครับ หลังจากนั้นก็มีการถวายนะมีการถวายคำถวายก็ จะมีถวายแบบรวมๆทั่วไปหรือจะ ถวายแบบเจาะจงบรรยายเพิ่มเติมนะสุดแล้วแต่ปัญญา หรือว่าอาจารย์แต่ละสำนักเนี่ยแต่ละอาจารย์ที่จะมีสติมีปัญญา ในการ ร้อยเรียงบรรยายออกไปนะครับ ต่อจากนั้นก็จะ เป็นการขอพร นะ ขอพรเสร็จเรียบร้อยได้พรเรียบร้อยแล้วสมใจปรารถนาแล้วก็ เชิญเทวดากลับแล้วก็ลาเครื่องสังเวยอันนี้ก็คือ เรียกว่าขั้นตอนหลักสำคัญสำคัญก็ขอให้มีแต่ว่าจะมีมากมีน้อยขนาดไหน นะก็ขอให้พิจารณา ไปตามว่าเวลาเรามีมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่ก็คือเป็นความ คิดที่ อยากจะมาช่วยแชร์นะเป็นความเห็น นะครับของกระผมที่ได้พิจารณา ในเรื่องของประเด็นนี้ว่าถ้าหากว่า มีคำถามอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเราก็ควรจะพิจารณา รอบด้านนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ไม่ลืมประเด็นหลักๆนะครับ นะนี่ก็คือสิ่งที่ ให้ข้อคิดสำหรับพ่อพราหมณ์เจ้าพิธีหรือว่าเจ้าภาพทั้งหลายหรือว่าผู้ที่มี ส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายได้ทราบ นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะในการประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อให้เกิดมรรคผล ตามเจตจำนงหรือว่าวัตถุประสงค์ของผู้เป็นเจ้าภาพของผู้ที่มาร่วมงานนะครับให้ เกิดความสำเร็จ นะครับก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฟังแล้วนะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องสู่ขวัญออนไลน์ นะครับแต่ว่าก็มีพิธีบวงสรวงมีพิธีกรรมอะไรต่างๆมา ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเป็นระยะระยะนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ